สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมให้ราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดนะครับ เหรียญรุ่นที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษก นะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหาในคลิปนี้นะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ด้านนี้คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าแบบ นี้นะครับ เป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ แบบหาง่ายนักสะสมยังไม่นิยมกันนะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ ส่วนแบบหาง่ายนั้นนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมจะ ขึ้นภาพแบบหายากให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ แบบนี้คือแบบหายากนะครับ แบบหายากนั้นให้สังเกต ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ขอบจะหนานะครับ เห็นไหมครับ และต้องหนาสม่ำเสมอนะครับ จะว่าเป็นสองชั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องสม่ำเสมอนะครับ เท่ากันหมด นะครับ วงขอบเหรียญต้องหนาเท่ากันหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าหนา เสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งรีบเสี้ยวหนึ่งไม่มีอะไรประมาณนั้นไม่เอานะครับ ต้องให้หนาสม่ำเสมอ เท่ากันแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ แล้วก็ให้สังเกตนะครับ ตราสัญลักษณ์นะครับ ยอดปลายสุดของตราสัญลักษณ์นั้นจะชิด ติดกับตัว หนังสือเลยนะครับ เห็นไหมครับชิดนะครับ ถ้าแบบปกติหาง่ายไม่มีราคาจะไม่ชิดนะครับ ขอบก็จะไม่หนาแบบนี้นะครับ หากใครมีแบบนี้ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ หากว่ามีก็แอดไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอเท่านั้นนะครับ ขอบหนานะครับ หรือว่าขอบสองชั้นนะครับ และต้องสม่ำเสมอ ทั้งวงขอบเหรียญเลยนะครับ ไม่ใช่หนาด้านหนึ่ง บางด้านหนึ่ง หายไปด้านหนึ่งแบบนั้นก็ก็ไม่รับซื้อนะครับ และก็ปลายสุดของตราสัญลักษณ์นั้นนะครับ ก็จะชิดติดกับตัวหนังสือเลยนะครับ รวมถึง หางของเลขห้าไทยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ หางของสอสลานะครับ ก็จะชิดติดกับฐานตราสัญลักษณ์นะครับ ด้านล่างนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ